ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านครับ ดวงชะตาของท่านในปี สองห้าหกสี่ นั้น ต้องบอกให้ฟังกันแบบนี้นะครับว่าดาวนะครับมีการเปลี่ยนแปลง นะครับหลายหลายดวงตรงนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นดาวพฤหัสนะครับที่โคจรไปโยกหน้าลัคนาราศีพิจิกแล้วก็ดาวเสาร์นะครับที่โคจรไปโยกหน้าชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับที่รอบวงโคจรของดาวโคจรแบบนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะได้หยิบฉวยอะไรที่เป็นเรื่องดีๆในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าอย่างแรกเลยนะครับมองเห็นว่าการงานของชาวพิจิกนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าไปอย่างดี ช่วงต้นปีคือช่วงเดือนมกราคมนั้น ดาวพุธนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะและเรือนมรณะได้โคจรโยกหน้าชาวลัคนาราศีพฤษภไปอยู่กับดาวเสาร์ไปอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งดาวเสาร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของตัวเองแปลความหมายได้ชัดเจนว่าดาวลาภะนะครับโคจรไปอยู่กับดาวเสาร์ ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีโอกาสจะได้เงินหรือโชคดีบางอย่างแบบไม่ได้คาดคิดใครติดหนี้ติดสินคุณอยู่มีโอกาสจะเอามาใช้นะครับตั้งแต่เดือนมกราคมเดือนแรกของปีมีความก้าวหน้าในเรื่องของการเงินการทองแฮปปี้ขึ้นดาวพฤหัสเองก็โคจรไปอยู่กับดาวเสาร์น่าจะมีอะไรที่ดีๆกลับมาในช่วงเดือนมกราคมในปี สองห้าหกสี่ นะครับ ส่วนดาวเจ้าตัวของคุณเองคือดาวอังคารนั้นโคจร
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอทโหราโหรายี่สี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
เป็นเกษตราธิบดีแต่ก็ไปอยู่ในภพอรินะครับระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงส่วนในเรื่องของความรักแล้วนั้นนะครับภาพรวมๆในปี สองห้าหกสี่ คือพิจิกหลายคนมีความกังวลใจเกี่ยวเรื่องของความรักของตัวคุณเองอยู่ไม่ใช่น้อยทีเดียวใช่ป่ะ <laughs> เออแต่ขอให้รู้ไว้นะครับว่าดาวนะครับในปี สองห้าหกสี่ นั้นนะครับ เดินถือว่าเดินดีนะครับไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนักมีแต่ความวิตกกังวลหรือความที่เป็นคนที่ขี้กังวลจิตตกง่ายเท่านั้นของชาวพิจิกที่ไปกังวลและทำให้ตัวเองนั้นพลอยเครียดพลอยกังวลกับมันมากจนเกินไปนะครับ ดาวราหูนะครับยังทำหน้าที่เป็นกีตะเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์ชนิดหนึ่งนะครับเป็นองค์เกณฑ์เป็นกีตะเกณฑ์เขาจะแบ่งเป็นกีตะเกณฑ์นระเกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์อัมพุเกณฑ์นี่คือโยกเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์เป็นโยกเกณฑ์ที่มีความเอ่อเขาเรียกว่า ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นโยกเกณฑ์ที่ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในพื้นฐานชะตาและถ้าเกิดเป็นช่วงปีจรเนี่ยก็จะหมายความถึงความเจริญรุ่งเรืองที่มาถึงในกรณีนี้ดาวราหูเองนะครับได้โคจรมาอยู่ในภพคู่ครองของชาวลัคนาราศีพิจิกจริงๆโคจรมาตั้งแต่ปีเอ่อปลายเอ่อช่วงประมาณ ปลายปลายหกสามแล้วนะครับก็ส่งผลดีนะครับส่งผลดีในแง่ของเอ่อการลงหลักปักฐานที่ดีเพราะว่าดาวราหูนั้นมาจากเรือนพันธุแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นกีตะเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์ที่ผมบอกนะครับส่วนในเรื่องของความรักคู่ครองแปลความหมายได้สองอย่างนะครับหนึ่งคือช่วยกันทำมาหากินแล้วเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นแต่ในกรณีที่ราหูเล็งรักตรงนี้ถ้าเกิดใครนะครับไปนอกใจคู่ครองหรือว่าเออไปทำอะไรที่เกิดความเสียหายมันก็ส่งผลในทางลบนั่นแหละเพราะว่าราหูมันก็แรงของมันอยู่ฉะนั้นต้องบอกตรงๆว่าราหูที่อยู่ในตำแหน่งนี้มีทั้งดีและมีทั้งสิ่งที่จะต้องระวังนะครับสิ่งที่ดีคือส่งผลดีเลยนั่นก็หมายความว่าความนะครับลงหลักปักฐานที่แน่นอนความมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะราหูนั้นมาจากเรือนพันธุแล้วไปได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นะครับแต่ก็ย้ำนะครับชาวพิจิกใครที่เป็นชาวพิจิกไม่ว่าจะเป็นพิจิกชายหรือว่าพิจิกหญิงนะครับก็ระวังเรื่องความรักนิดนึงปัญหาจะเกิดขึ้นนะครับจากนะครับสิ่งที่ตัวคุณเองนั้น ไปหาเรื่องนะครับเช่นมีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วแล้วไปคบซ้อนหรืออะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับก็ต้องติงกันไว้ตรงๆแบบนี้ ในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับดาวจะไปโยกโยกหน้าชาวลัคนาราศี เอ่อ พิจิกอยู่ถึงห้าดวงนะครับแล้วก็ดาวเอ่อศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองนั้นก็ไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าด้วยอยู่กับดาวเสาร์อยู่กับดาวพุธอยู่กับดาวพฤหัสและอยู่กับดาวอาทิตย์นั่นก็เท่ากับว่า ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์นั้นได้คู่มิตรใหญ่ส่วนดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์นั้นได้คู่สมพลศุกร์กับพุธนั้นได้คู่ธาตุแต่ศุกร์กับเสาร์นั้นเป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันฉะนั้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพิจิกจะดีมากแต่ก็ให้ระมัดระวังปัญหาจุกจิกเรื่องความรักนะครับเรื่องงอนงอนเรื่องจุกจิกนะครับเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งนะครับอย่าไปเอามาใส่ใจมาก ภาพโดยรวมแล้วให้มองไปที่เรื่องของการเงินและการเงินจะขยับดีขึ้นอีกช่วงหนึ่งอย่างเห็นได้ชัดเจนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับต่อเข้าถึงประมาณช่วงเดือน
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
คมนะครับช่วงเดือนมีนาคมต้องบอกแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับดาวเจ้าตัวคือดาวอังคารได้โคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวราหูซึ่งเป็นคู่ธาตุลมแล้วก็เล็งมายังลัคนาราศีพิจิกนะครับก็เป็นการโคจรของดาวในทิศทางที่ดีช่วงนั้นคู่อาจจะให้โชคให้ลาภก็ได้นะครับแปลความหมายได้ชัดเจนแบบนี้แต่อย่างไรก็ดีครับก็จะมีปากเสียงจุกจิกเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันในช่วงเดือนมีนาคมขอให้อดทนขอให้ใจเย็นขอให้อย่าไปสร้างเงื่อนไขอะไรทำให้ตัวคุณและคู่มีความขัดแย้งกันนะครับ พอไปถึงช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับเมษายนนั้นการงานขยับดีขึ้นมีโอกาสจะมีลูกน้องบริวารใหม่ๆเข้ามาช่วยงานดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักนะครับโคจรเป็นมหาอุดนะครับอยู่ในภพ ที่ห้าตีโกนถึงลัคนาคู่ครองจะให้ลาภคู่จะนำโชคดีนำลาภผลการเงินที่ดีมาให้คนโสดมีโอกาสจะพบคู่เพราะว่าดาวศุกร์นั้นก็ไปโยกกับดาวอังคารด้วยเช่นกันนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าช่วงเมษายนนั้น นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับและดาวพฤหัสเองก็ขยับย้ายราศีเดินหน้านะครับไปอยู่ในตำแหน่งที่ไปอยู่ที่ราศีกุมซึ่งไปอยู่ในภพที่สี่ของชาวลัคนาราศีพิจิกได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเอาความรู้ความสามารถใหม่ๆนั้นเอาออกมาใช้เอาออกมาทำมาหากินซึ่งจะหาเงินหาทองได้ดีไม่น้อยทีเดียวนะครับช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับคุณจะมีเรื่องปัญหาจุกจิกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารอาจจะนำปัญหาจุกจิกมาให้หรือช่วงเดือนนั้นมีความอึดอัดใจในเรื่องของการงานอย่างยิ่งมีความไม่สบายใจมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือมีอะไรบางอย่างนั้นมันมาเร่งให้คุณต้องทำให้เสร็จภายในเวลาอาจจะมีความอึดอัดจุกจิกและก็ทุกข์ใจนิดนึงในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับพอต่อไปถึงช่วงเดือนมิถุนายนแล้วก็กรกฎาคมนั้นสถานการณ์นะครับดาวมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นดาวศุกร์ถึงแม้จะเดินไปอยู่ในภพมรณะก็จริงแต่ก็เดินไปอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีพิจิกแล้วศุกร์กับอังคารนั้นเป็นดาวคู่มิตรกันมีโอกาสจะได้โชคลาภจากคู่ครองแบบไม่ได้คาดคิดคู่ครองจะนำโชคลาภที่ดีมาให้หรือมีโอกาสได้เดินทางไกลกับคู่ครองแล้วมีโชคก็ได้ในช่วงเดือนมิถุนาต่อไปถึงช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงจังหวะที่ดีครับอยากจะบอกกับชาวพิจิกว่าช่วงนั้นมีโอกาสจะได้ลาภผลต่างๆแบบไม่คาดฝันทีเดียวนะครับแล้วก็ชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวเสาร์ที่โคจรโยกหน้าอยู่ตรงนี้ผมต้องบอกว่าในปีสองห้าหกสี่นั้นดาวเสาร์เกี่ยวกับเอ่อมันจะหมายถึงที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยการลงหลักปักฐานเพราะเป็นเกษตราธิบดีฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกถ้าคุณตั้งใจจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องเรื่องของบ้านช่องที่อยู่อาศัยนะครับมีโอกาสจะทำได้สำเร็จชะตามาถึงแล้วเอื้อแล้วดวงเปิดกว้างแล้วน่าจะมีสิ่ง หลายสิ่งหลายอย่างที่ดีๆเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ พอต่อไปถึงช่วงเดือนสิงหาคมนะครับช่วงเดือนสิงหาคมนั้นต้องบอกว่าทั้งดาวศุกร์และดาวอังคารนั้นได้โคจรอยู่ในตำแหน่งราชาโชคนะครับดาวศุกร์
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอทโหราโหรายี่สี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
ตำแหน่งราชาโชค ดาวอังคารก็ไปอยู่กับดาวศุกร์เป็นคู่มิตรใหญ่นะครับไปอยู่ในเรือนสุภะหมายถึงสิ่งที่ดีงามความสำเร็จการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดาวศุกร์เดินเข้าราชาโชคนั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาพิจิกนั้นจะได้รับโชคดีจากคู่ครองอีกแล้วนะครับเพราะว่าดาวเดินได้ตำแหน่งที่ดีนะครับหรืออาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาในช่วงจังหวะตรงนั้นก็ได้คนโสดมีโอกาสพบคู่คนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะครับจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหรือว่าพากันรุ่งเรืองอะไรที่เป็นการเริ่มต้นจากเรื่องของงานแล้วคุณกับคู่ของคุณนั้นได้เริ่มต้นไปด้วยกันหรือเขาเป็นคนผลักดันให้คุณนะครับหรือคุณผลักดันให้เขาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทำร่วมกันถือว่าจะมีความสำเร็จแล้วก็รุ่งเรืองเป็นอย่างมากทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับพอต่อไปถึงช่วงเดือนกันยายนนั้นต้องบอกว่าเดือนกันยายนนั้นดาวไปลอยอยู่ในภพการงานถึงสามดวงด้วยกันนะครับส่วนดาวพฤหัสนั้นก็ยังได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อยู่ชาวลัคนาพิจิกมีโอกาสจะได้ริเริ่มงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าคิดอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่มาก่อนหน้านี้แล้วมันยังไม่ได้เริ่มต้นทำสักทีหนึ่งก็มีโอกาสจะเข้ามาทำนะครับให้มันเกิดความสำเร็จได้นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมก็ยังเป็นช่วงเดือนที่ดีอยู่ของชาวลัคนาราศีพิจิกติดต่อเรื่องเอกสารสัญญาใดๆจะได้รับความสำเร็จดีนะครับ ช่วงเดือนเอ่อกันยาต่อเข้าตุลาคมนะครับกันยาต่อเข้าตุลาคมนั้นเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับจะทำงานสำเร็จแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้นแฮปปี้หรือมีความสุขกับการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้น ต้องบอกเลยว่าภาระหน้าที่ต่างๆเรื่องของงานจะเยอะมากแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องรับผิดชอบงานหลายๆอย่างนะครับและก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากแล้วก็มีโอกาสจะต้องทำงานสองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันแต่ความสำเร็จนั้นก็จะตามมาอย่างเอ่อ เอาเป็นว่าชาวพิจิกแฮปปี้กับเรื่องของการงานมากขึ้นแล้วกันแต่อาจจะต้องเข้าไปล้วงลึกในเรื่องของงานมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าดาวมันเดินแบบนี้ผมว่าชาวพิจิกนั้นทำสำเร็จได้ไม่ยากแล้วก็ช่วงพฤศจิกาธันวานะครับจะเป็นช่วงที่คุณนั้นเอ่อแฮปปี้มีความสบายใจกับชะตาชีวิตของคุณเองนั้นมากขึ้นทีเดียวชาวลัคนาพิจิกนะครับภาพรวมๆในปีสองห้าหกสี่เนี่ยซินแสหมิงมองเห็นว่าการงานของคุณนั้นมีการริเริ่มใหม่ๆการเอ่อ เข้าไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมใหม่ๆที่ดีนะครับคำว่าสภาวะแวดล้อมใหม่ๆอาจจะหมายความว่าในปี สองห้าหกสี่ อาจจะต้องรับผิดชอบงานถึงสองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกัน
ให้คำปรึกษา
หรือไปพบ
ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ลูกค้าคนที่มาคอนแทคกันใหม่ๆซึ่งก็ล้วนแล้วแต่จะนำลาภผลการเงินการทองที่ดีมาให้เรื่องของความรักนะผมติงชาวลัคนาราศีพิจิกไว้แบบนี้ ดาวคู่ครองได้กีตดาวดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนคู่ครองนะครับได้ตำแหน่งกีตะเกณฑ์องค์เกณฑ์ถือว่าคู่นำลาภผลที่ดีมาให้แต่ราหูเล็งรักยังไงก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับฉะนั้นชาวพิจิกที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วอย่าไปนอกใจคู่ครองนะครับเดี๋ยวปัญหาจุกจิกยุ่งยากต่างๆตามมานะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณทำดีกับคู่ครองดาวที่เป็นตำแหน่งกีตะเกณฑ์นี่คู่ครองก็ให้โชคกับคุณเช่นกันจริงๆดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวพิจิกจริงๆคือดาวศุกร์ครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองแต่ดาวดาวราหูมันเป็นดาวลอยที่ไปลอยอยู่ในเรือนคู่ครองแล้วไปได้ตำแหน่งเป็นกีตะเกณฑ์หรือองค์เกณฑ์ก็สรุปความง่ายๆอีกครั้งว่าคู่ครองจะนำโชคนำลาภมาให้แต่ชาวพิจิกถ้าใครย้ำอีกครั้งนะครับไปมักมากเรื่องความรักไปคบทิ้งหลายๆคนปัญหาตามมาวุ่นวายยุ่งยากแน่นอนขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ซึ่งซินแสหมิงก็ได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วและการเงินก็จะขยับดีขึ้นเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและใครที่เป็นชาวพิจิกจะซื้อบ้านหรือทำอะไรเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยปีหกสี่สำเร็จขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี